ดอกโมก ดอกเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้มาดู สวนกันหน่อยนึงค่ะ สวนเล็กๆตรงหน้าบ้านนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ Good morning Guten Morgen สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้านี้ ตื่นมาตอนเช้านะคะทำอะไรเสร็จแล้วเราก็มาดูผักของเราที่เพาะไว้นะคะ นี่สวนเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ทุกคนจ๋าเราจะออกกำลังกายเบาๆนิดหน่อยนะคะ วันนี้มาดูผักกันนะคะ ผักในกระถางนะคะ กล้วยโหต้นโตมากเลย ตอนเอามาต้นเล็กนิดเดียวตอนนี้ท่วมหัวดิฉันไปถึงเสาไฟแล้ว ไปถึงสายไฟแล้วทุกคน นี่งามเลยค่ะทุกคนคะ watercress นี่ผักที่เราเพาะไว้ทุกคนมาดู นี่ค่ะ อันนี้กวางตุ้งดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ กวางตุ้งดอกดิฉันเอาตาข่ายนี่มาปิดไว้ไม่งั้นแมวจะมาเขี่ยเนาะ อันนี้ด้วยนะคะหนึ่งนะคะ นี่งอกแล้ว ตรงนู้นเป็นถั่วนะคะ ทุกคนถั่วพุ่มนะจะไม่งอกค่ะ ทุกคนปิดไว้แบบนี้ เพราะว่าแมวเข้ามาเขี่ยตรงนี้เป็นอ่า นี่ค่ะทุกคน โอ้โหดูแมวมาเขี่ยนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โหนี่เขี่ยตรงนี้กบไปแล้ว โอ้โหแมวดิฉันดื้อมาก อันนี้ยังไม่งอกอันนี้ต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมค่ะทุกคนค่ะถั่วพุ่มนะคะดิฉันก็เพาะไว้ตรงนี้งอกแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ทุกคนจ๋าฉันก็จะเอาอะไรครอบไว้นะคะ อัญชันดิฉันกำลังเริ่มเลื้อยนะคะ ทุกคนต้นเก่าตายไปแล้วนะคะ อันนี้เริ่มงอกใหม่นะคะ โอ้ทุกคนไควาเระของเรา ไควาเระทุกคนจ๋านี่ เดี๋ยววันนี้น่าจะตัดได้แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ตัดที่เขาล้มแล้วใบเหลืองนะคะ สวยงามมากนี่ ทุกคนค่ะใช้เท้าต้นอ่อนนะคะ ใช้เท้าต้นอ่อนของเราค่ะ ทุกคน ทานตะวันงอกกำลังงอกนะคะ ทุกคนยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ก็นี่ค่ะ อันที่ยาวนี่จะสามารถตัดไปทานสดๆได้หรือว่าไปทำไปผัดน้ำมันหอยได้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะโอ้โหเขาก็ขึ้นไม่เสมอกันเพราะว่าดิฉันไม่ค่อยไม่ได้แช่เมล็ดก่อนนะคะ เอาหว่านลงไปเลยทุกคนค่ะไควาเระสวยงามมากนี่ไควาเระนี่จะรสชาติซ่าๆเผ็ดๆเหมือนวาซาบินะคะ งามมากเลยทุกคนดูโอ้โหต้น เดี๋ยววันนี้น่าจะตัดได้แล้วนะคะ ทุกคนเราตัดแล้วใส่ตู้เย็นไว้ไม่ต้องล้างนะก็จะอยู่ได้ถึงเจ็ดวันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ทานเป็นสลัดหรือว่าทานเป็นเอ่อกับพวกแซลมอนนะคะ หรือมาทำพวกซุปนะคะ อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนไควาเระค่ะ ปลูกง่ายมากเลย บุ้งโอ้โหทุกคนคะผักบุ้งงามมากเลยค่ะ ทุกคนโอ้ผักบุ้งงามมากนี่ ทุกคนอันนี้อ่า watercress สีแดงนะคะพริกก็งามค่ะ ทุกคนดูสิเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยแบบจุลินทรีย์นิดนึงนี่ผักบุ้งทุกคนคะงอกงามมากเลยนี่ นี่อีกกระถางหนึ่งทุกคนโอ้โหผักบุ้งโตเร็วมากทุกคนจ้าทุกคนทำชั้นแบบนี้นะคะปลูกผัก นี่ค่ะเราได้กินตลอดเลยนะคะปลูกง่ายนะคะผักอายุสั้นแบบนี้ สิบวันก็ได้กินนะคะปลูกกินเองได้ปลูกขายก็ได้นะคะทุกคนแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าขายเราต้องมีตู้ แช่ผักนะคะทุกคนถ้าตัดเสร็จแล้วเราต้อง เนี่ยค่ะมีที่แช่ผักนะคะทุกคนจ๋าตู้เย็นแบบว่า เก็บนี่ค่ะทุกคนเขาจะเก็บได้เจ็ดวันนะคะทุกคนจ๋าถ้าตัดเสร็จแล้วนะ โอเคทุกคนคะเดี๋ยวขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ สะระแหน่ก็ประมาณนี้ทุกคนยังไม่งามนะเดี๋ยวจะ ปลูกให้เขางามกว่านี้นิดหน่อยนะคะทุกคนโอเคค่ะ ทักทายกันนิดนึงทักทายกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะทุกคนเพื่อ สุขภาพของเรานะคะทุกคนโอเควันนี้ไปก่อนบ๊ายบายพบกันใหม่ค่ะชายของดิฉัน องุ่นนะคะทุกคน มีลูกแล้วนะคะทุกคนมีตัวนี้เจอสองพวงสามพวงแล้วนะคะชิโร่ ชิโร่ schlaf gut ดอกเยอะมาก โอ้เป็นพุ่มเป็นพวงเลยทุกคน ว้าว สวยจริงๆนะคะทุกคนค่ะฉันจะใช้ขากล้องยกขึ้นไปให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆโอ้โห ดอกสวยงามจริงๆมุมนู้นโอ้โห มุมนู้นสวยมาก สวยงามจริงๆนะคะเนี่ย ดอกสวยเยอะแยะจริงๆเลย มุมนี้บ้างโอ้โห โอ้มุมนี้บ้างสวยเกินบรรยาย โอ้ อื้อหือเป็นพวงเลย ว้าว สวยจริงๆเลยจ้า ทุกคนมาดูผักดิฉัน โอ้โหหนัก นี่ค่ะ โอ้ทุกคนจ้ามาตัดกันนะจ้าทุกคนเพราะว่าถ้าน้ำนี่เขาจะเน่านะคะ รดน้ำแล้วเขาก็ล้มนิดนึงนะคะทุกคนส่วน ถาดนี้ก็เป็น ทานตะวันงอกเราจะตัดเฉพาะใบที่ยาวแล้วนะคะอันที่ยังไม่ยาวเราก็จะปล่อยให้เขางอกนะคะทุกคนจ้ามาช่วยช่วยกันตัดจ้า ตัดเช้าๆเขาจะได้ไม่เหี่ยวนะทุกคนจ้า มาตัดกันเลยจ้า เราจะใช้กรรไกรแบบนี้นะคะตัดที่โคนเขาเลยนะทุกคนค่ะ นี่แบบนี้นะคะ มาทุกคนเห็นไหม ตัดก่อนที่เขาจะแบบเน่านะคะทุกคน เพราะว่า พอเขาต้นยาวเขาจะล้มนะคะ พอล้มเสร็จ ต้นเขาจะ เปื่อยนะคะ ทุกคนเราต้องตัดเลยค่ะ ทุกคนจ๋า แบบนี้นะคะ จะได้ดูใกล้ๆนะ จะตัดต้นยาวๆนี้ก่อนนะคะ ทุกคน เห็นไหมนี่ค่ะ เอาต้นยาวๆนะคะ นี่ทุกคนจ๋า จะหนีบเนี่ยที่เขาโผล่มาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมทุกคน